เมื่อเวลา สิบนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเข้ากระทรวงกลาโหมเพื่อนั่งทำงานในส่วนของงานกระทรวงกลาโหมโดยไม่ได้แจ้งกำหนดการแบบเปิดเผยมีเพียงพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมที่ได้รับแจ้งเท่านั้นโดยพลเอกประยุทธ์ได้กำชับว่าไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องมีทหารตั้งแถวรับโดยทันทีที่ถึงกระทรวงกลาโหมได้ขึ้นห้องทำงานชั้นสองอาคารว่าการกระทรวงกลาโหมทันทีทั้งนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปติดตามทำข่าวเนื่องจากพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้โดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จะเข้าทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่กระทรวงกลาโหมจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรี